สวัสดีครับอาหนูน้อย Channel นะครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกสี่
หนูกลัวหมาอ่ะ
อ้าวอาหนูน้อยสวัสดีกันค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้หนูอุ้มลูกมาแล้วมันวิ่งมาหาหนูเลย
เอ้ามาบ้านย่านี่คือมาหาเล่นกับลูกหมาตัวไหนไปจะเอากลับบ้านตัวไหนคะหมาย่าไปดูสิ
อันนี้ไง
อ่ะตัวนี้โอ้ เอามาย่าให้หมาตัวหนึ่งเอาตัวนี้นะเป็นตัวผู้
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูอุ้มลูกหมาตัวนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่
แม่มันก็แม่มันก็วิ่งมาหนูก็ ลูกหมามันก็ตกกับจากมือเลย
โอ้โหไหนไปดูแม่มันตัวไหนแม่มันปะ
พาไปดู
ไปดูแม่มันปะพาไปรู้จักกับแม่มัน แม่มันอยู่กับพี่ปูนกระทิง แน่กระทิงอยู่นี่ นี่อยู่กับพี่ปูนนะพี่ชายของข้าวหอม
หนูชอบสีขาว้
โอ ย ลูกหมาเยอะแยะเลย
หนูชอบสีขาวตัวนั้น
ไหน
น่ะตัวที่อยู่ใต้บันไดอ่ะ
เดี๋ยวจะไปลง YouTube เข้าใจไหมเนี่ย เออนี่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 
เข้าใจไหมเนี่ยเจ้าหมา
อ้าวอ้าวอ้าวมาทิ้ง
แม่ มันเป็นขบวนรถไฟเลย
เป็นขบวนรถไฟเลยอ้าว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 
เป็นขบวนเลย มันเป็นขบวน นี่
ไม่ไม่ทำแบบนี้ค่ะลูก ทำแบบนี้แล้วหมาจะตกใจเราต้องพูดกับมันเพราะๆค่ะ น่ะเห็นไหมพี่ปูนทำไงนะนั่น
ไม่ได้ ไม่ตาเหลืองเลย
มาน้อยจ๋าหิวนมใช่ไหมจ๊ะ
หิวนม
เนี่ยคุณหมาน้อยกำลังดื่มนมดื่มนมจากเต้า เออ เฮ้ยตัวสีขาวหลับอยู่ไม่มามีสี่ตัวโอ้ กินนมกันใหญ่เลยนะ จับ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 อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
จับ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 
แม่มันหิวข้าวเราไปแล้วหนู ลูกมันก็หิวนมก็วิ่งตามไปไปแล้ว
ถ้า
มานี่เร็ว
ตัวไหนที่ติดมือหนูอ่ะ
อ้าวบุญทิ้งมาเรียกลูกแม่มาวิ่งตามมันพรวนเลยไหน <laughs> นู่นอยู่กับพี่ปูน
ใส่เสื้อขาวเป็นลูกหมา ขาวจ้วย
ทิ้งทิ้งมา ทิ้ง
เอาตัวขาวนั่น
แต่มันมันบ่ไก่อายุไอ้เทียม
ไป
หนูอยากได้
นี่มันจริง
หยานดิ
พ่อจ๋าหนูอยากได้ตัวขาวนั้น
ทิ้งทิ้งมานี่เร็ว ทิ้งทิ้ง มา
ทิ้ง ลูกหมา โอ้ยโอ้ยมันห่วงลูกเหรอ มันห่วงลูก
อันนี้คุณสมานจันแจ้งนะครับ คุณสมานนี่เป็น ดาราดังบ้านนอยอสมัยตั้งแต่พ่อเป็นเด็กเลยคุณสมาน
หนูกลัวแม่
คือวนอยู่แถวนี้ติดผู้สาวแถวนี้โว้ยสมาน
อ๋อก็มาเล่นเรื่องสินะ
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ นึกว่าแถวนี้มีผู้สาว
เลือดกระซิ่งเนาะ
ตัวนี้
แม่ไล่เลือดกระซิ่ง
โอ้ย แม่นบ่
เออ
คุณสมาน
เอาพี่คุณ
เอ้า หนูอุ้มหมาเลยเมื่อกี้
ใช่ ลูกหมา ลูกหมา หนูชอบตัวนี้
นั่นแหละตัวนั้นแหละให้เอาไปโอเคไหม
เฮ้ยมันจะกัดหางมดมันจะกัด ลุง
มดมันจะกัดอะไรนะ
มดเต็ม
เฮ้ยมดเต็มหางหมา
ดูดู ดูมด
ไปเถอะไหม
ว้ายแล้ว
ไหนตัวไหนเป็นไหนด้วนด้วนนี่บอก ด้วนมันนี่ด้วนมา น่ารักจังเลยด้วนออก YouTube นะด้วนนะ โอเคไหม เอ้ยอีกตัวหนึ่งมาแล้วไอ้ด้วนก็สีตา เอ้ยมาออก YouTube กันดีกว่าช่องอาหนูน้อย Channel นะจ๊ะ โอเคไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ออก YouTube ช่องอาหนูน้อย Channel นะเอานี่ด้วย เอ้ย
นี่ตัวนี้
อาหนูน้อยชอบหมาไม่กล้าจับหมา
จะไม่กล้าจับตัวใหญ่
เอาจับเลยค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยเอาตัวนี้แหละกลับบ้านโอเคไหมย่าให้เอาตัวนี้กลับบ้านโอเคไหม ไปอยู่กับข้าวหอมไหม ไปอยู่กับคุณอาหนูน้อย Channel นะจ๊ะ
มันติดมือหนูไหมวะ
จ้า
มันก็เป็นของหนูอะ
จ้าโอเคคลิปนี้แค่นี้แหละมา bye bye ก่อนลูกมา มา bye bye ท่านผู้ชมก่อน
ไม่ได้
อ่ะ bye bye คลิปนี้แค่นี้นะคะอู้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อาหนูน้อยจะขอเล่นกับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
จ้าอาหนูน้อยจะขอเล่นกับคุณลูกหมาน้อยๆก่อนนะจ๊ะ
แม่มันไม่ห่วงดู
อ่ะลาไปด้วยภาพหมาน้อยๆดีกว่าน่ารักน่ารัก
ไปเถอะไหม
บ๊ายบาย อ้าว
โอ้ย ไม่เจอหนูละ
อ่ะนั่ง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 กับหมามาลูกไปพ่อถ่ายให้ โอ้ลาไปด้วยภาพอาหนูน้อยเล่นหมาน้อยสามตัวนะอีกตัวหนึ่งนอนขี้เซาเหมือนเต่าล้านปีอยู่บ๊ายบายค่ะพาหมาบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมมานะ